โอเคครับผมตอนนี้กลับมาอยู่ช่อง Talin กันอีกแล้วนะครับผม วันนี้ก็อยู่ในเกม lineranger กันอีกแล้วนะครับผมแล้ววันนี้ผมก็เปิดได้ตัวทางด้านของไทจิแล้วนะคือ ผมไม่ได้ใช้ ruby นะครับผมเปิดตัวกาชาได้นะตอนนี้ผมก็ตั้งใจไว้เก็บตัวกาชาไปเรื่อยนะ อ่านี่ได้อีกหนึ่งละ ก็ผมก็ได้ไทจิมานะครับเป็นการเปิดตัวได้นะเมื่อคืนนะประมาณสี่ทุ่มห้าทุ่ม นี่เดี๋ยวมีหลักฐานว่าไม่ได้ใช้ตัวอ่า ruby นะเห็นไหม ไม่ได้ใช้ ruby เปิดนะครับใช้ตัวกาชาเปิดนะ ก็ไอดีนี้ก็ complete แล้วนะครับได้คู่เทพนะแล้วก็จะฟาร์มมาเรื่อยเรื่อยๆ เออลิ้นพันแล้วตอนนี้ต่อบาวผู้พิทักษ์ผมก็เพิ่งได้ พี หกสิบห้านะซึ่งผมมีเวลาไอดีนี้แค่ชั่วโมงกว่านะผมไม่ค่อยได้เล่นแล้วตอนนี้ไทจิผมกราฟได้นะผมก็จะอัพขึ้นมา เดี๋ยวอัพทำปกคลิป อ้าวเหรียญหมด ทำไงดี อันนี้มีเหรียญให้ไหมไม่มีฮะ หาเหรียญกัน อืมไหนๆแลกเหรียญได้บ้างวะเนี่ย ตอนนี้ผมมีเงินอยู่หก สองแสนกว่านะถ้าจะ เงินล้านหนึ่งผมต้อง ผมดูกันอ่า มีเจ็ดตัวนะไอ้กบ ค่อยหาเพิ่มนั้น กบนี้เยอะอยู่อ่าถ้าผมจากหาเหรียญ หาจากไหนดีอ่ะเศษพิเศษแล้วกันเนาะ ตีดาบพวกนี้แป๊บเดียวน่าจะได้ละ งั้นผมเดี๋ยวผมจะตัดไปตอนที่ได้เหรียญครบแล้วกันเนาะอ่ะตัดไปตอนนั้นเลย โอเคครับตอนนี้ผมก็ฟาร์มมาได้เรียบร้อยแล้วนะคือได้เงินมานิดหน่อยนะ อ่ะ พอดีละ โอ้โหลืมลืมเรื่อง เงินค่าอันนี้แหละ ไม่เป็นไร คงไม่เป็นอะไรหรอกมั้ง อ่ะยัดกบไปเลยว่ายังไงผมก็จะปั้นตัวนี้เดี๋ยว เก็บกบให้ครบก่อนแล้วกันค่อยปั้นอ่าตอนนี้เราก็ได้มาเรียบร้อยนะครับทางด้านของ ยามาโตะ อัลต้านะ ก็ได้มาละเทสพีพีแล้วกัน ตอนนี้ผมอยู่ที่อ่า เงินสองนะครับจะดันลองขึ้นดันขึ้น อ่าทองสามดูนะสามตัวนี้มาดูว่าจะผ่านไหมนะมีตอนนี้ผมมี อ่าเขาเรียกว่าอะไรขนนกยี่ห้านะก็จะลองดันดู ก็เป็นยามาโตะก็เป็นตัวละครที่ค่อนข้างที่จะ skill ไวนะสำหรับผมนะครับแล้วก็ skill บ่อยนะแต่ตีอย่างเดียวมันแพ้มันบางไปหน่อยแล้วก็ไม่มี buff โลเลยนะครับถ้ามี buff โลเนี่ยเป็นตัวที่ครบเครื่องมากนะ นี่นะยามาโตะมันค่อนข้างวิ่งไวนะครับ buff วิ่งมันค่อนข้างดีนะ โอ้โหตายหมดเลย โดน ขีปนาวุธ เดี๋ยวรออัพไอ้ไทจิขึ้นก่อนนะ ผมจะปั้นไทจิเป็นร่าง อ่า แม็กก่อนนะครับ เพราะว่าไทจิมันแบกได้นะ ช่วงต้นเกมนะครับ ก็ชนะนะครับตาแรก จะลองสู้สักสองสามตาแล้วกันเนาะ อ่าทีนี้ ตัวเรา skill ไวกว่าบาล็อกนะ ก็อาจจะดี จะสู้ไหวนะครับ เห็นไหม skill เราไวกว่าบาล็อกนะ อืมเรียบร้อยชนะ ผมพยายามรีหาทีมที่มันสู้ง่ายๆนะ เพราะว่าไอดีผมมันเพิ่งสร้างนะครับ ก็เลยเป็นตัวน้อยนิดหน่อย อ่า ทีมนี้ ไม่น่าไหวนะ ก็ข้ามไปก่อน ไม่ไหวนะครับ ผมน่าจะฆ่าเรมารุไม่ได้นะ เพราะเรมารุมันถึกนะครับ อ่า ลองดูแล้วกัน ไป let's go โอเค เหมือนจะ เหมือนมีอาการล้มนะเรมารุ โอเค เรมารุตายนะครับ แปลว่าเราสู้ไหวนะครับ แบบนี้ง่ายละ อ่า ตอนนี้เราก็ไหวแล้วนะครับ เพราะว่าเริ่มสร้างกองทัพได้แล้วนะ ก็เริ่มฆ่าเขาตายแล้วนะครับ ไทจิมัน skill บ่อยมากนะครับสำหรับผมนะสำหรับตัวที่ไม่มีเกียร์นะครับ มันค่อนข้างที่จะ skill ไวแปลกๆนะ แล้วก็เร็วแล้วก็บ่อยเลยนะครับ อุ้ยอุ้ยอุ้ย เหมือนจะ โดน buff สะท้อนของฝั่งตรงข้ามนะ มันต้องใช้ combo ล้างบาง อ่ะมันจะดีขึ้นแล้วนะ มันจะกลับมาดีขึ้นนะครับ โอเคไทจิเริ่มไม่ใช่ไทจิยามาโตะโอเคกำลังจะพูดว่ายามาโตะสร้างกองทัพได้แล้วตอนนี้ตายหมดแล้วครับ ผมต้องรีบหาอ่าของอัพมาอัพไอไทจิขึ้น ultra นะครับเพราะว่า skill damage ไทจิอยู่ล่าง ultra นะเพราะว่า ตัวไทจิมันตีธรรมดามันไม่แรงนะครับผมมาใส่เกียร์เป็น เกียร์สายแทงนะ อืมเหมือนจะ ต้องยื้อสักพักลองดูก่อน นี่เริ่มเดินดันออกแล้ว โอเคยอมแพ้ อืมก็เป็นการ มารีวิวสั้นๆนะรีวิว ไอ ดี นะผมไม่ได้จะ อะไรขนาดนั้นนะก็ คลิปนี้ก็เพียงเท่านี้นะครับเป็นคลิปสั้นๆนะไม่ยาวมากนะครับว่า ผมไม่รู้จะลงคลิปอะไรนะแต่พยายามจะลงวันเว้นวันให้ได้บ่อยที่สุดนะ เดี๋ยวขอผลิตนะโอเค แล้วก็ เหมือนเดิมครับใครอยากแอดผมมานะก็ชื่อนี้นะครับ ไม่ไม่เล่นด้วยกันนะมาดูการพัฒนาของ ไอ ดี นะครับ ก็ตอนนี้ก็ เวล master เก้าสิบนะครับเป็นการพัฒนาที่ค่อนข้างช้านะเพราะผมมีเวลา ไอ ดี ให้ ไอ ดี นี้ประมาณวันละชั่วโมงสองชั่วโมงเลยนะผมไม่ค่อยได้ฟาร์มนะครับว่าตอนนี้ติดเรียนนะ ช่วงนี้ก็โครงงานนะครับก็ส่งอาจารย์นะเป็นโปรเจกต์ส่งงานอาจารย์นะครับก็ ไม่ค่อยได้ลงคลิปก็เป็นเรื่องปกติครับก็ คลิปนี้ก็เพียงเท่านี้ครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ขอตัวทำพีร้อยต่อละเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ